กินยังไงให้สุขภาพดี กินยังไงให้หุ่นดี กินยังไงให้วิ่งดีชีวิต
เราไม่อยากที่จะนั่งลดความอ้วนเดี๋ยวก็ลดความอ้วนเดี๋ยวก็ลดความอ้วนมันเหนื่อย
นี่ไงหุ่นดีให้ได้แฟนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสุขภาพดี หลายคนเขาคิดอย่างนี้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้แฟนไปอ้วนไปแฟนทิ้งทำไงอะเราต้องมองอาหาร ให้เป็นสารอาหาร รู้ว่าเรากินอะไรอยู่ก็ low carb มันก็คือการกินแป้งเป็นหลักเท่านั้นเองจริงๆแล้วไม่ใช่สักแต่ว่ากินอะไรก็ได้บางทีเห็นนักกีฬาเนี่ย low carb ไปกินพิซซ่า
กินอย่างไร ให้หุ่นดี
รักตัวเองเยอะๆท้องเราไม่ใช่ถังขยะจริงๆแล้วรักตัวเองรักตัวเองคือการดูแลตัวเองบางครั้งนะเราเห็นว่าเราแบบดูแลสุนัขที่บ้านเนี่ยดีกว่าตัวเราอีกเราดูว่าสุนัขเราเนี่ยกินอะไรได้มีเวลาออกไปเดินหรือเปล่าออกกำลังกายหรือเปล่าแต่เราไม่ทำอะไรกับตัวเองแบบนั้นน่ะ
ครับ ผมจะวิ่งมาราธอนครับ
ไปได้ไปอีกได้
ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ First Marathon ของเรานะครับ ผมเชื่อว่านะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคนที่พวกเราตามหามาอย่างแน่นอนครับ เขาคือโค้ชเอิญครับ นักโภชนาการสำหรับนักกีฬามืออาชีพครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศ กินอย่างไรให้สุขภาพดี กินอย่างไรให้วิ่งดี และสำคัญกินอย่างไรให้ผอมและหุ่นดีนะครับ โค้ชเอิญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับโค้ชที่เราตามหาที่จะช่วยให้เรากินดีสุขภาพดีวิ่งดีและหุ่นดีต้องขอบคุณมากที่มาเจอในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ต้องเห็นประวัติโค้ชมากมายเลยจริงๆแล้วประวัติโค้ชทำอะไรครับนักโภชนาการที่ว่ามีหน้าที่ทำอะไรครับ
เป็นนักโภชนาการสำหรับนักกีฬาแต่ละประเภทนะคะกีฬาแต่ละประเภทมันก็จะมี requirement ที่แตกต่างกันความต้องการที่แตกต่างกันนะคะสัดส่วนของอาหารที่แตกต่างกันแล้วก็เป็นโค้ชวิ่งและโภชนาการดูแลกล้ามเนื้อนะคะสำหรับนักกีฬา
ครับ โค้ชโภชนาการสำหรับนักกีฬามีหน้าที่ทำอะไรครับ
มีหน้าที่ดูว่านักกีฬากินอะไรบ้างในสัดส่วนเท่าไหร่ให้มันเข้ากับกิจกรรมที่เขาทำในวันนั้นตารางที่เขาต้องซ้อมในวันนั้น
ครับ นักวิ่งในแบบที่เป็นแบบ elite เลยนะเขากินอะไรกันเขากินวันละกี่มื้อ
อ๋อเขากินกัน3มื้อปกติเลยแต่ว่าเขาเลือกกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทำให้เขา
ครับ
recover ดีและเขากินในสิ่งที่ตรงกับตารางในวันนั้นที่เขาจะเทรนอาทิเช่นสมมติว่าคุณก้องวิ่งอยู่ก็จะมีวันที่เราต้องวิ่งเร็วถูกไหม
วัน ครับ
วิ่งแบบเป็น interval training วันนั้นเราก็ต้องกินแป้งให้มันมากหน่อย
เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้เรื่องกินเนี่ยมันต้องเรียนด้วยเหรอก็กินให้มันอิ่มไม่ถูกเหรอครับ
ไม่ได้สิไม่ได้สิเพราะว่าถ้าเราต้องการที่จะออกกำลังกายเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องการสารอาหารตัวไหนนะที่จะเข้าไปช่วยให้เราออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำ งั้นวันนี้เจอโค้ชเอิญแล้วผมขอ3อย่างได้ไหมกินยังไงให้สุขภาพดีกินยังไงให้หุ่นดีกินยังไงให้วิ่งดีเพราะก็อยากให้เพื่อนทุกคนเนี่ยออกมาวิ่งถ้าวิ่งได้เนี่ยก็อยากให้ไปมาราธอนบางแสนกับผมเอาขอหุ่นดีขอสุขภาพดีขอวิ่งดีครับโค้ช
จริงๆแล้วสุขภาพต้องมาก่อนเราต้องปูพื้นฐานสุขภาพของเราก่อนถ้าเกิดว่าสุขภาพดีแล้วเนี่ยหุ่นที่ดีจะตามมาอย่าใจร้อนเพราะเราต้องการหุ่นดีเป็นระยะยาว ถูกไหมเราไม่ต้องการหุ่นดีเป็นช่วงๆเราไม่อยากที่จะนั่งลดความอ้วนเดี๋ยวก็ลดความอ้วนเดี๋ยวก็ลดความอ้วนมันเหนื่อย
อ๋อ ชีวิต นี่ไงหุ่นดีให้ได้แฟนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสุขภาพดี หลายคนเขาคิดอย่างนี้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้แฟนไปอ้วนไปแฟนทิ้งทำไงอะเพราะฉะนั้นเราต้องหุ่นดีให้ตลอดไป
อ๋อ อ๋องั้นเอาสุขภาพดีก่อนนะ
ถูกต้อง เราต้องมองอาหาร ให้เป็นสารอาหาร รู้ว่าเรากินอะไรอยู่มองว่าในจานที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยอันไหนที่มันเป็นโปรตีนอันไหนที่มันเป็นกากใยอันไหนที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต
มองอาหารให้เป็นสารอาหาร
เชื่อเหอะทุกคนที่หุ่นดีเขามองอย่างนี้จริงๆ
วันนี้ฉันจะไปกินข้าวขาหมูอันนี้มุมมองชาวบ้านอย่างผมฉันจะไปกินผัดซีอิ๊ว ฉันจะไปกินสเต็ก
เรื่องของเรื่องเนี่ยเราต้องรู้จักก่อนว่าสารอาหารหลักที่เราต้องการในทุกวันคืออะไรโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันร่างกายเราต้องการทั้ง3ตัวนี้อันนั้นอ่ะ3ตัวนั้นเขาเรียกว่าเป็น macronutrient แล้วเราก็ยังต้องการ micronutrient แปลว่าวิตามินเกลือแร่
อ๋อ
เช่นนี้เป็นต้น
สมมุติว่าวันนี้จานนี้แล้วกันสเต็กกับปลาทอดฉันกินอันเนี้ยถ้ามองแบบโค้ชต้องมองว่าวันนี้ฉันกินอะไรอยู่
เรากำลังกินกากใยอยู่ถูกไหมกำลังกินโปรตีนแล้วเราก็กินคาร์โบไฮเดรตแบบแย่ๆอยู่ <laughs> เฟรนช์ฟรายเราจะมองดีไม่ได้เลยอะ
ครับเราต้องกินสัดส่วนเท่าไหร่โค้ชบอกว่าปีนี้แล้วพวกเราเองคนไทยส่วนใหญ่เรากินอะไรน้อยไปนะ
โปรตีนเรากินโปรตีนน้อยมนุษย์เราเนี่ยนะจริงๆเราเป็นมนุษย์ล่าสัตว์เป็นอาหาร
เราเป็นสัตว์กินเนื้อ
ทุกคน เป็นสัตว์กินเนื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกร่างกายเราว่า hunting is good น่ะเราเริ่มมีอาหารมาแล้วเฮ้ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราจะเริ่มคามเราจะเริ่มสงบลงอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกอิ่มเราจะไม่ไปคว้าอาหารที่มันเป็น emergency food ที่เขาเรียกอาหารฉุกเฉินเช่นคาร์บขนมอะไรอย่างพวกเนี้ย
อ่ะจานนี้เอาพอได้ไหม
โปรตีนกินได้เลย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยกินให้ได้สักเอาแบบไม่ชุบน้ำเชื่อมได้ไหมประมาณสัก1สำรับไพ่อะรวมความหนาทุกมื้อก็อย่างประมาณเนี้ย4ไม้เนี่ยก็โอเคแล้วทุกมื้อ
ครับ นี่คือผมกินเมื่อกี้นี้ โปรตีนครบไหม
ไม่ครบหรอกมีหมูอยู่3ชิ้น
อันนี้น้อยไป
น้อยไป
เพิ่มโปรตีน
ใช่
คาร์บเยอะไปไหม
ครับเยอะไปมากเอาหลักๆไปเลยนะง่ายๆเลยนะก่อนมื้ออาหารเนี่ยนะคะกินผักให้ได้1ชามก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้ก็ได้1ชาม
ครับ ไม่ต้องกินอะไรอีกแล้ว ผักหนึ่งแล้วไงต่ออ่ะเนื้อหนึ่งสำรับให้ความหนาอะไรต่อคาร์โบไฮเดรต
ใช่แล้ว คาร์โบไฮเดรต1ฝ่ามือก็ได้อะ
แต่พวกเราเองคนไทยส่วนใหญ่ผมเองนะครับแล้วก็อยากที่ลดความอ้วนเนี่ยอุ้ยแม่แมวกินแป้งน้อยๆเพราะแป้งมันอ้วน
ไม่ได้ แป้งเนี่ยมันเป็นพลังงาน นะยังไงเราก็ต้องการแป้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬายกตัวอย่างให้จะได้เห็นชัดๆสมมุติว่าเรามีกระดาษมีถ่านแล้วก็หนังสือหรือว่ามีแบงค์พันเราจะเผา กระดาษก่อนถ้าเราต้องการพลังงานเร็วๆถูกไหมกระดาษนั้นก็เหมือนกับคาร์โบไฮเดรตแล้วเราจะจุดถ่านเพื่อที่เราต้องการที่จะพลังงานที่ใช้ได้เวลานานถ่านมันก็จะใช้เวลาในการจุดก็เปรียบได้กับไขมันนะคะเพราะฉะนั้นเรามี2ก๊อกแล้วนะเวลาที่เราวิ่งมาราธอนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเราจะเผาหนังสือเมื่อไหร่เราจะเผาแบงค์พันเมื่อไหร่
เอาแบงค์พันไปซื้อถ่านไง
ไม่สิ <laughs> เราจะเผาแบงค์พันเมื่อเราจวนตัวจริงๆคาร์โบไฮเดรตค่ะ
กระดาษคืออะไรนะ ครับถ่านคืออะไรนะ
ไขมันค่ะ
ไขมันแบงค์พันคืออะไรนะ
คือกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้ออ๋อเราจะใช้กล้ามเนื้อต่อเมื่อ
ต่อเมื่อเราจวนตัวจริงๆร่างกายเราแบบนั่นจริงๆอ่ะเราถึงจะดึงกล้ามเนื้อมาใช้
อ๋อ กินอย่างนี้สุขภาพดี
ค่ะ ค่ะ
กินอย่างไรให้หุ่นดี
ก็อย่างนี้แหละ
อ้าวเหรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานสุขภาพดีแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะที่เราจะหุ่นไม่ดีตามมาด้วยเพียงแต่ว่ามันไม่โยโย่
เออ
มันไม่ใช่สูตรเร่งรัดอะไรอย่างเงี้ยอดมื้อกินมื้อกินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยแทนถ้าอยากหุ่นดีเร็วๆอันนี้นี่คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนั่นคือแปลว่าคาร์โบไฮเดรตที่มีกากใยเยอะคาร์โบไฮเดรตมันมีอยู่3ตัว
เอาเข้าไปอ่ะคาร์โบไฮเดรตมี3ตัวครับ
ไม่ยากคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมากๆเลยเนี่ยมันจะแปลไปเป็นแบบน้ำตาลมันเริ่มย่อยมันอะไรอย่างเงี้ยนะตั้งแต่อยู่ในปากเราแล้วล่ะแล้วเราจะรู้สึกรสหวานอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นกลูโคสเป็นอะไรเงี้ยภายใน20นาทีอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะหิวเร็วมากถ้าเรากินแต่อย่างนั้นคาร์โบไฮเดรตที่มันค่าดัชนีน้ำตาลกลางๆนะมันก็จะประมาณใช้เวลา up to ถึง120 นาทีนะคะในการที่มันจะแปลไปเป็นกลูโคสอะไรอย่างเงี้ยกว่าเราจะหิวใหม่อะแต่ถ้าเกิดว่าคาร์โบไฮเดรตที่มันเชิงซ้อนมากๆคือดัชนีน้ำตาลที่มันต่ำมากๆอะอย่างเช่นผักอย่างเช่นข้าวโอ๊ตนะมันก็จะใช้เวลาเกินกว่า120 นาทีถึงจะแปลไปเป็นน้ำตาลกว่ามันจะหมดไปกว่าเราจะหิวอีกทีหนึ่งอะเพราะฉะนั้นอะถ้าเราหุ่นดีอยากหุ่นดีเนี่ยพยายามกินคาร์โบไฮเดรตที่มันมีกากใยเยอะๆ
นี่คือการปลูกฝังนิสัยระยะยาวคำถามกินเท่านี้อิ่มเหรอครับ
จริงๆแล้วตอนแรกๆที่กินแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันอิ่มหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราสังเกตตัวเองอะเราจะรู้สึกไม่หิวเพราะฉะนั้นอะให้กินจนเรารู้สึกไม่หิวและก็มีสารอาหารครบถ้วนสักพักหนึ่งอะร่างกายเราจะเข้าใจมันจะ regulate ฮอร์โมนที่อิ่มหรือหิวเนี่ยแล้วก็ฮอร์โมนเลปตินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าชินกับการที่มีสารอาหารครบถ้วนแล้วร่างกายของเราจะรู้สึกสงบลงสมองเราเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยเราจะมีอาหารที่ครบถ้วนแบบนี้เราจะมีโปรตีนว่ะเราจะมีกากใยเราจะมี carb แบบนี้สม่ำเสมอไปทำอย่างนี้ไป5วันน่ะก็จะรู้สึกแล้วล่ะว่าเราจะเริ่มแบบไม่ลนลานหาอาหารนะ
ปกติโค้ชแนะนำให้กินกี่มื้อครับ3 มื้อ2 มื้อ
3มื้อปกติส่วนใหญ่เวลาที่เจอนะคะว่าถ้ากินตามนี้บางคนนะคะที่แบบเขาอาจจะตัวเล็กหน่อยกล้ามเนื้อน้อยหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขากินอย่างเงี้ยแล้ว2มื้อเขาเพียงพอก็โอเค
หลายคนเขาบอกว่าห้ามเข้าปากก่อนนอน4ชั่วโมงจริงหรือไม่อย่างไร
มันก็เกี่ยวนะจริงๆแล้วมันทำให้อุณหภูมิของร่างกายมันสูงขึ้นน่ะแทนที่จะมาใช้ซ่อมแซมในขณะที่เรานอนหลับเราก็ต้องไปใช้พลังงานในการย่อยอาหารนู่นนี่นั่นก็เสียโอกาสจังหวะชีวิตที่มันจะมาซ่อมแซมร่างกายของเราธรรมชาติเราเนี่ยให้ ให้สิ่งที่พิเศษที่สุดคือการนอนทุกคืนทุกคืนทุกคืนคว้ามันไว้ เพราะมันเป็นเวลาที่เราได้ซ่อมแซมร่างกายเราได้พักจริงๆ
ถ้ากินข้าวไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากินโปรตีนไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นกินผักไม่พอจะเกิดอะไรขึ้น
กินข้าวไม่พอเราก็ไม่มีพลังงานอย่างที่บอกสมมุติว่าเราเป็นนักวิ่งเราก็ไม่มีแรงที่จะไปวิ่งร่างกายมันก็ไปดึงอย่างอื่นมาใช้อย่างที่บอกไปกระดาษถ่านแล้วก็แบงค์พัน
สำหรับนักวิ่งที่มีสตังค์อย่างเราก็กินเจลเข้าไป
<laughs>
กินเครื่องดื่มให้พลังงาน
อย่าเลย
เอ้า
จริงๆแล้วเนี่ยอย่าติดนิสัยคือการติดนิสัยดื่ม drinking calorie คือดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่หนึ่งเลยมันทำให้เราติดนิสัยเสียเราก็ต้องกินอะไรจืดๆไม่ได้กินน้ำเปล่าไม่เป็น
จ้ะ
มันก็จะไม่สะใจแล้วไงโดพามีนมันก็จะไม่หลั่งฮอร์โมนความสุขมันจะไม่หลั่งนึกว่าถ้ามันไม่หวานมันไม่เค็มมันไม่โอ้โหจี๊ดจ๊าดอะไรเงี้ยพอเรามีนิสัยนั้นปุ๊บเนี่ยถึงได้บอกว่านั่นคือแบบคือหายนะคือเราไม่สามารถที่จะ
ครับ
สุขภาพดีหรือว่าหุ่นดีในระยะยาวได้เลยถ้าเรายังมีนิสัยที่ดื่ม drinking calorie อยู่
นี่นะครับมันโดนใจใครหลายๆคนทานยังไงให้สุขภาพดีรู้ไปแล้วทานยังไงให้หุ่นดีรู้ไปแล้วทานอย่างไรให้วิ่งดีครับโค้ช
อย่างที่บอกคือกินให้มันเหมาะสมกับตารางที่เราต้องวิ่งในวันนั้นถ้าเราต้องวิ่งแบบใช้พลังระเบิดเช่นวิ่ง interval วิ่งเร็วแล้วก็พักเป็นช่วงๆสลับกันไปหลายๆเซตอะไรอย่างเงี้ยจะกี่เซตก็ว่าไปถูกไหมอย่างนั้นน่ะเราก็ควรที่จะกินแป้งเยอะเพราะเวลาที่เราใช้พลังระเบิดเราใช้แป้งในขณะที่วันที่เราวิ่งยาว
ครับ ครับ ฮะ
เราควรจะวิ่งเร็วหรือช้า
ควรจะวิ่งช้าๆ
ถูกต้องก็เป็นการ train ให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันมาใช้
การที่เรา train เนี่ยเราสอนร่างกายให้รู้จักกินอาหารตามเราได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ใช่คือเราสอนร่างกายให้กินตามกิจกรรมของวันนั้นน่ะถ้าเราวิ่งยาวเราก็เป็นการ
อ๋อ
train ร่างกายเนี่ยให้หัดดึงไขมันมาใช้แล้วเวลาที่เราไปมาราธอนเราก็จะมี2ก๊อกก๊อกที่เราใช้คาร์โบไฮเดรตกลูโคส
ครับ
แล้วก็ก๊อกที่เราใช้ไขมันสะสม
อ้าวแล้วโค้ชไม่ให้กินเจลไม่ให้กินบอกว่าเครื่องดื่มเกลือแร่แล้วเขากินอะไรอ่ะ
กินได้กินได้ถ้าเราวิ่งเกิน45นาทีก็กินได้
อ๋อ
เพียงแต่ว่า train ร่างกายให้คุ้นเคยกับเจลไม่งั้นเราก็อาจจะท้องเสียนะคะมันจะมีวิ่งยาวที่เราต้องวิ่งยาวที่สุดอะไรเงี้ยลองเอาอาหารไปกินแล้วดูว่าเราต้องโหลดในช่วงไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วหลักการรวมๆเนี่ยก็คือทุก45นาทีก็กินเจลสักนิดนึงนะคะอย่ารอให้มันหมดเพราะมันหมดเนี่ยมันคือ too late มันสายไปละ
วันนี้ซ้อมมาแล้ว1ชั่วโมงกว่าๆวิ่งมาตั้ง10กว่าโลนาฬิกาบอกว่า burn ไปแล้วตั้ง1,000กว่าแคลอรี่กิน junk food ชุดใหญ่พร้อมน้ำอัดลมแก้วใหญ่ได้ไหมชดเชยกันไหม
ไม่ได้สิเราอยากเป็นนักกีฬาเราต้องคิดอย่างนักกีฬาเพราะว่าถ้าเรา
ก็วิ่งไปแล้วอ่ะ
นอนดี กินดี recover ดี วันรุ่งขึ้นเราจะวิ่งได้ดี แล้วเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
โค้ชครับอันนี้เป็นคำถามครับเพราะพวกเรากำลังจะไปบางแสนมาราธอนหรืออีกหลายๆมาราธอนในหลายๆสนามนะครับพวกเราต้องกินยังไงครับเพราะเห็นเขาบอกว่าไอ้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
low carb low carb เนี่ยคืออะไรครับเราต้องกินยังไงครับ
ก็ low carb มันก็คือการกินแป้งเป็นหลักเท่านั้นเองจริงๆแล้วไม่ใช่สักแต่ว่ากินอะไรก็ได้ บางทีเห็นนักกีฬาเนี่ย low carb ไปกินพิซซ่า ซึ่งมีปริมาณไขมันจากชีสเนี่ยเยอะมากกว่าแป้งด้วยซ้ำไป คือเราอิ่มจากไขมันน่ะซะจนเราไม่สามารถที่จะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปสะสมในกล้ามเนื้อได้เพียงพอ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เรา load carb เนี่ยนะคะ load ประมาณสัก 2-3 วันน่ะก่อนวันวิ่งจริง
โอ้2-3 วันเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กินยังไงอะถ้าไม่ให้กินพิซซ่ากินอะไรอะ
ก็กินคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก
ครับ
นะคะ เช่นกินข้าว กินพาสต้าจริงๆแล้วอ่ะอยากที่จะให้กินพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเข้าไป
ครับ
เพราะว่า ตุนไว้ก่อนนะคะ แล้วในวันจริงเนี่ยเราก็ค่อยตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็กินพวกแพนเค้กคาร์โบไฮเดรตอะไรที่มันเป็นเชิงเดี่ยวที่มันย่อยง่ายๆเราจะได้มี2ก๊อก
หลังจากที่เราได้คุยกันแล้ว
ค่ะ
ผมมีความรู้ความสามารถขนาดนี้แล้วโค้ชว่าผมจะวิ่งมาราธอนที่บางแสนจบไหมครับ
จบแน่นอน
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเรากินตามนี้ปุ๊บนะ เราจะ recover ดี recover ดี เราจะซ้อมดี พอเราซ้อมดี เราก็จบมาราธอน
ต้องถามในฐานะที่โค้ชก็โค้ชนักกีฬามากมายแล้วก็โค้ชนักวิ่งด้วยเราออกมาวิ่งทำไมและเราไปมาราธอนกันทำไมครับเราจะได้อะไรจากการไปวิ่งแล้วเราจะได้จากการจบมาราธอนครับ
ค่ะ ทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองบางคนมีเหตุผลว่าฉันอยากจะพิชิตในสิ่งที่คนอื่นเขาคิดว่ายาก
ครับ
บางคน อยากจะอวดเพื่อน บางคนอยากจะหล่อ บางคนอยากจะนู่นจะนี่ แล้วแต่คน การวิ่งมาราธอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถนะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายตัวเราอะถ้าเกิดว่าเราชีวิตอยู่ใน comfort zone ตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะคุ้นเคยกับไอ้สิ่งนั้นน่ะนะคะ บางครั้งมาตรฐานต่ำลงไปด้วย เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกอยากที่จะออกมาออกกำลังกาย
ครับ
แต่ถ้าเรา train เป็นมาราธอนอย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องลุกขึ้นมาซ้อมแหละ เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นทางหนึ่งที่ดึงให้เรามาออกกำลังกาย
ครับ
เท่านี้ก็คุ้มแล้ว
มาราธอนอาจเป็นเพียงแค่ชั่วคราวแต่กินแบบนี้ต้องกินไปทั้งชีวิต
ถาวร
ขอกำลังใจหน่อยครับโค้ชบางทีมันยากเหลือเกิน
ค่ะ รักตัวเองเยอะๆ ท้องเราไม่ใช่ถังขยะจริงๆแล้ว เรามีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ ให้ รักตัวเอง รักตัวเองคือการดูแลตัวเอง บางครั้งนะเราเห็นว่าเราแบบดูแลสุนัขที่บ้านเนี่ยดีกว่าตัวเราอีก เราดูว่าสุนัขเราเนี่ยกินอะไร ได้มีเวลาออกไปเดินหรือเปล่า ออกกำลังกายหรือเปล่า แต่เราไม่ทำอะไรกับตัวเองแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะรักตัวเองให้เป็น
ครับ
นี่คือทางหนึ่งที่แสดงความรักตัวเอง
ครับ นี่คือข้อคิดวันนี้นะฮะโปรดดูแลตัวเองให้ดีกว่าหมาที่เราเลี้ยงเพราะเราเองก็ต้องการอาหารที่ดีพักผ่อนที่ดีออกกำลังกายที่ดีเพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือชีวิตของเราที่อยู่กับเราไปนานแสนนานเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เริ่มรักชีวิตของเราด้วยการให้อาหารที่ดีแก่ชีวิตเราอาหารที่ดีก็คือสารอาหารที่ครบเพื่อเราได้หลับดีแล้วก็
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว
Be fit eat well กันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับโค้ชครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ